สวัสดีครับกลับมาพบกับ Muaythai superstar กันอีกครั้งนะครับในวันนี้แอดมินจะมาพูดถึงศึกวันลุมพินีล่าสุดเลยนะครับสองสัปดาห์หลังที่ผ่านมานี้บอสชาตรีได้ช้อปปิ้งนะครับช็อปนักชกชาวไทยรุ่นซุปเปอร์จิ๋วเข้าไปปลุกปั้นลงศึก ONE ใหญ่อีกสองคนนั่นก็คืออาลีฟ ส.เตชะพันธ์กับทรงชัยน้อยเกียรติทรงฤทธิ์นะฮะก่อนที่จะไปถึงเรื่องราวการเซ็นสัญญาล่าสุดของนักชกทั้งสองคนนะครับผมขออัปเดตนักชกที่เซ็นสัญญาเข้า ONE ใหญ่ไปก่อนหน้านี้ที่เคยทำ อี พี สรุปเอาไว้ว่าบรรดานักชกที่เซ็นเข้า ONE ใหญ่เนี่ยมีใครพ่ายแพ้บ้างแล้วก็ในที่นี้จะครอบคลุมไปถึงแก๊ง Road to ONE Thailand ซีซั่นหนึ่งด้วยนะครับที่ได้แชมป์แล้วเซ็นสัญญาเข้า ONE ใหญ่โดยอัตโนมัติซึ่งล่าสุดใน ONE ลุมพินีนะครับหนึ่งในแก๊ง Road to ONE Thailand ที่ยังไม่แพ้ใครอย่างเด็ดดวงเล็กเนี่ยล่าสุดก็แพ้เป็นแล้วนะครับก็คือแพ้น็อกนักรบแฟร์เทคไปโดนต่อยตัดลำตัวแพ้น็อกไปในยกที่สามนะครับทำให้นักชกที่ได้เซ็นสัญญาแล้วชกหลังจากเซ็นสัญญาเนี่ยไม่ว่าจะชกในศึก ONE ใหญ่อย่างจริงจังหรือว่ายังอยู่ใน ONE ลุมพินีคนที่ยังไม่แพ้ใครเนี่ยเหลือไม่กี่คนเองนะครับก็จะมีเพชรจีจ้าแล้วก็เสกสรรสองคนนี้ส่วนนิโคคาริโลโจฮันกาซาลี่ทองพูนเนี่ยก็จะมีคิวชกครั้งแรกหลังจากเซ็นสัญญานะก็จะเป็นไฟแรกเลยก็ไม่รู้ว่าเร็วๆนี้กันนะว่าทุกคนจะเป็นอย่างไรกัน ซึ่งอันนี้ที่มาสรุปพูดเนี่ยไม่ได้มาขยี้ความพ่ายแพ้ของนักมวยนะครับแต่ว่าเป็นการติดตามผลงานเพราะว่าคนที่เซ็นสัญญาขึ้น ONE ใหญ่ไปแล้วเนี่ยก็คือแน่นอนเลยว่าอยากจะชกชนะต่อไปเรื่อยๆเพื่อให้มีอันดับเพื่อให้ได้ชกศึก ONE ใหญ่จริงจังหรือว่าไปถึงการมีโอกาสได้ชิงแชมป์ดังนั้นการพ่ายแพ้น็อกหรือว่าสะดุดแพ้คะแนนก็ตามเนี่ยมันเป็นการเสียโอกาสในจุดนี้นะก็ต้องกลับมาตั้งหลักกันใหม่เอาล่ะมาดูสองคนล่าสุดกันบ้างนะครับซึ่งแฟนๆก็ทราบกันไปแล้วแหละว่าเป็นใครกันบ้างต่อให้แอดมินไม่ทำคลิปอธิบายก็ตามแต่การอัปเดตทำคลิปช้านี่ก็ถือว่าเป็นเครื่องหมายการค้าเป็นสัญลักษณ์ของช่องนี้นะ โอ้ยอีตาบ้าแหมทำช้าแล้วยังกล้าพูดอวด เอาละสองคนล่าสุดนี่นะครับชนะรวดกันมาหลายไฟเลยแล้วก็โบนัสก็ได้กันมาหลายไฟด้วยเช่นกันคนแรกที่จะกล่าวถึงก็คือ อาลิฟนักมวยลูกครึ่งไทยแล้วก็มาเลเซียหุ่นสูงชะลูดเป็นหุ่นโคงว่าวเลยนะครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเซนติเมตรสี่ไฟใน ONE ลุมพินีนะครับชนะน็อกฤทธิเดชในยกที่สองชนะน็อกราชเดชยกที่หนึ่งชนะคะแนนยางดำ ชนะน็อกเพมานจากอิหร่านยกที่หนึ่งทำให้บอสชาตรีเนี่ยจับเซ็นสัญญาเข้าไปใน ONE ใหญ่เอาเข้าไปปลุกปั้น ถ้าเป็นมวยไทยแบบปกติสวมนวมชกกันชกกันห้ายกเนี่ย มวยหุ่นแบบอาลีฟเนี่ยจะถูกสร้างสรรค์จับให้เป็นมวยขุนเข่าเสา ห้าจี อย่างไม่ต้องสงสัยเลยนะ ก็เป็นการคัดตัวแบบไทยๆนะครับสรีระเป็นแบบไหนค่ายมวยก็จะจับให้เป็นแบบนั้นคนนี้เตี้ยตันกะเป็นมวยหมัดไป ไอ้นี่ผอมสูงอะเป็นมวยเข่าแต่อาลีฟคนนี้นะครับผมไม่รู้นะว่าสมัยชกมวยเนี่ยแต่ก่อนเป็นยังไงแต่ในศึก ONE ลุมพินีนะครับเขาเป็นมวยสูงยาวราวกับผาพิภพไททันในรุ่นเล็กนี้นะไม่ใช่มวยเข่าแบบล็อกเหน็บตีเข่าถูขี้ไค แต่เป็นมวยประเภทที่ว่าประเคนของแรงๆใส่คู่ชกนะครับแล้วก็กล้าออกอาวุธแปลกๆด้วยเช่นหมุนตัวจระเข้ฟาดหางกระโดดเข่าลอยสองชั้นแบบกะเอาให้กระแทกใจบอสชาตรีอ่ะแล้วก็พลังหมัดนี่ก็ไม่ธรรมดานะถึงแม้ว่าจะเก้งก้างแบบนี้ แต่ว่าอาลีฟนั้นก็หมัดหนักในระดับหนึ่งเลย ได้ยาวได้หนักด้วยเนี่ยก็ไฟล่าสุดนะครับกดหมัดครั้งแรกเนี่ยปล่อยเป็น One Punch Man เลยนะฮุกเอาเพมานลงไปนับแปดเป็นครั้งแรกเลยแล้วก็ก่อนที่จะชนะน็อกไปในยกที่หนึ่งส่วนเครื่องหมายการค้าหลังจบเกมของเขานะครับเจตนาเนี่ยจะทำท่าอะไรผมไม่รู้ด้วยหรอก แต่สำหรับเด็ก เก้าสิบ อย่างผมนะมันคือท่าลิฟกับออย ลมบจอยอะลมบจอยโอ้ยดูซิเธอมาเชิดใส่ คนที่สองถัดมานะครับคือทรงชัยน้อยเกียรติทรงฤทธิ์นะอายุ ยี่สิบสาม ปีนะครับสูงเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบหก เซนติเมตรชกในวันลุมพินีมาห้าไฟต์นะครับก็ชนะรวดชนะคะแนนยอดดอยชนะน็อกยกสามมังกรชนะน็อกยกสองโชคดีชนะน็อกยกสองจอมโหดแล้วก็ชนะคะแนนลักเอราวันแบบสุดมันนะครับไฟต์ล่าสุดถ้าพูดถึงค่ายเกียรติทรงฤทธิ์เนี่ยหลายๆคนอาจจะนึกถึงช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์นะครับยอดมวยไทยแข้งหนักในยุค เก้าสิบ จากนั้นค่ายมวยเกียรติทรงฤทธิ์เนี่ยก็อาจจะขาดนักมวยที่มีชื่อเสียงประดับบารมีค่ายไปก็มายุคนี้พศนี้นะในศึกวันลุมพินีเนี่ยทางค่ายเกียรติทรงฤทธิ์ก็ส่งทรงชัยน้อยเข้าประกวดนะครับก็รอบออดิชั่นก็ถือว่าผ่านเกณฑ์ละผ่านด่านการดูฝีไม้ลายมือไปเรียบร้อยนะครับตัวเล็กแต่ว่าใจใหญ่เนื่องจากรูปร่างเล็กนี่เองนะครับทำให้เป็นนักมวยที่ต้องลงทุนสูงนะครับเป็นจอมบู้ดีเดือด ต้องตะลุยเดินต่อยหมัดไม่ยั้งนะครับด้วยความที่ส่วนสูงเพียงแค่นี้นะหลักยืนเนี่ยอาจจะแน่นหน่อยแล้วก็อาจจะหมัดหนักโดยธรรมชาติด้วย แล้วก็ลีลาก็กล้าลงทุนนะกระโดดสลับเข่าเตะสลับเข่าทีบหรือว่าสลับเข่าลอยสองชั้นเพิ่มความสูงตัวเองเข้าไป ทำให้ในแต่ละไฟต์ของทรงชัยน้อยเนี่ยมีพลังใจพลังเชียร์จากแฟนมวยเนี่ยพร้อมจะเป็นกำลังใจให้ไม่น้อยเลยนะเพราะว่าเจอกับใครก็ตามเนี่ยจะเสียเปรียบเรื่องรูปร่าง ต่อมาถ้าเกิดว่าในเรื่องของน้ำหนักตัวของทั้งสองคนนะครับเมื่อเข้าไปวันใหญ่แล้วจะเกิดอะไรขึ้น ในเส้นทางถ้าเกิดจะหาโอกาสชิงแชมป์ในอนาคตนะครับอันดับแรกก็ต้องบอกกันเลยนะครับว่าเมื่อเข้าไปในวันใหญ่เนี่ยเมื่อดูจากนักมวยโมเดลต้นแบบที่เซ็นสัญญาแล้วก็เข้าไปชกแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าจากกรณีของบังสันแล้วก็ทองพูนพีเคแสนชัยมวยไทยยิมที่กำลังจะมีคิวชกเนี่ยทางรายการบรรจุให้ทั้งสองคนเนี่ยตอนนี้ยังชกเป็นแบบพิกัด catchweight อยู่นะยังไม่ได้ชกในรุ่นปกติอย่างเสกสรรเนี่ยใน ONE Fight Night เจอกับคาริมเบนนุยนะครับก็ห้ามเกินหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ซึ่งสงสัยบังสันจะกลายเป็น King of Catchweight หนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์แหละหรืออย่างทองพูนครับใน ONE Fight Night ที่จะถึงนี้นะครับจะเจอกับเอลลิสก็เป็น catchweight ไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ นี่คือไฟท์แบบ catchweight นะครับถ้าเกิดต่อยแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยไม่เข้ารุ่นจริงจังเนี่ยก็จะไม่มีโอกาสได้ชิงแชมป์นะ ก็เดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันต่อนะเอามาดูที่อาลีฟกับทรงชัยน้อยก่อน อาลีฟสี่ไฟท์ในวันลุมพินีนะครับก็ไล่เลียงน้ำหนักตัวแต่ละครั้งก็จะเป็นดังนี้นะครับไฟท์ที่หนึ่งเจอฤทธิเดชเนี่ยก็ catchweight หนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ ไฟท์สองเจอราชเดชนะครับ catchweight หนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ไฟท์สามเจอยางดำ catchweight หนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ ไฟท์สี่เจอกับเพมาน catchweight หนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ ก็จะเห็นได้ว่าน้ำหนักตัวนะครับตั้งแต่ไฟท์ที่หนึ่งถึงสี่เนี่ย อาลีฟจะอยู่ช่วงหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับ จะอยู่ในข่ายของรุ่น strawweight นะฮะ ที่น้ำหนักตัวจะอยู่ระหว่างมากกว่าหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์มาจนถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ ซึ่งแชมป์ในรุ่นนี้ก็คือพระจันทร์ฉายที่เป็นแชมป์เฉพาะกาลแล้วก็แชมป์ตัวจริงก็คือโจเซฟลาซิลี่ ที่กำลังจะตบตีแย่งกันเป็นแชมป์จริงๆในเร็วๆนี้นะครับ ซึ่งไม่ว่าใครจะเป็นแชมป์ตัวจริงก็ตามนะครับถ้าอนาคตอนางออาลีฟไป ONE ใหญ่แล้วตกลงปลงใจลงแข่งในรุ่น strawweight เพื่อกรุยทางสู่เส้นทางการเป็นแชมป์เนี่ยอาลีฟก็น่าจะเป็นมวย strawweight ที่สูงชะลูดตูดปอดยอดขุนพลสูงที่สุดในรุ่นนะครับคือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเซนติเมตร ความสูงคือได้เปรียบนะแต่ถ้าเกิดความบางเจี๊ยบเนี่ยอาจจะเป็นจุดอ่อนให้คนอื่นเล่นลำตัว ก็อนาคตก็ค่อยว่ากันไปนะ ส่วนทรงชัยน้อยนะครับห้าไฟท์ใน ONE ลุมพินีครับไล่เรียงน้ำหนักมาแต่ละครั้งก็จะเป็นดังนี้ไฟท์หนึ่งเจอยอดดอยพิกัดมวยไทยรุ่นอะตอมเวทไฟท์สองเจอมังกรนะครับ catchweight หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดสองปอนด์ ไฟท์สามเจอโชคดี catchweight หนึ่งร้อยสิบหกปอนด์แล้วก็ไฟท์สี่เจอจอมโหด catchweight หนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ไฟท์ห้าเจอลักนะครับ catchweight หนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ น้ำหนักตัวนะครับตั้งแต่ไฟท์ที่สองถึงห้าทรงชัยน้อยจะอยู่ระหว่างหนึ่งร้อยสิบหกถึงหนึ่งร้อยสิบเก้าจุดสองจะอยู่ในขอบข่ายของรุ่น strawweight นะครับซึ่งน้ำหนักตัว strawweight เนี่ยก็มากกว่าหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ไปจนถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ จะมีเพียงไฟท์แรกของทางทรงชัยน้อยเท่านั้นครับที่อยู่ในพิกัดอะตอมเวท ก็คือหนึ่งร้อยห้าปอนด์ไปจนถึงหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์แต่ทว่ามวยไทยอะตอมเวทชายใน ONE ใหญ่เนี่ยมันไม่มี ดังนั้นถ้าเกิดขึ้น ONE ใหญ่นะครับเส้นทางลุ้นแชมป์ของทรงชัยน้อยเนี่ยจะไปอยู่ในรุ่น strawweight นะ ซึ่งพระจันทร์ฉายก็จะฉากกับโจเซฟลาเซลี่แย่งกันเป็นแชมป์ตัวจริงๆอยู่ โดย strawweight น้ำหนักเต็มสูงสุดจะไปอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะครับการชกของทรงชัยน้อยทำได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดสอง ปอนด์ ถ้าเข้าไปเจอพวกที่ปิ่มๆน้ำหนักค่า max เนี่ยประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์เนี่ยทรงชัยน้อยแบกน้ำหนักหลายปอนด์เสียเปรียบแน่นอนนะครับรูปร่างก็เล็กกว่าอยู่แล้วด้วยมวลสารแรงปะทะก็สู้ไม่ได้อีกขึ้นมาเนี่ยยุ่งเลย เอาเป็นว่าถ้าเกิดเทียบง่ายๆนะครับอาลีฟเนี่ยบรรจุมา strawweight เหมือนกันสมมุตินะถ้ามีโอกาสเจอกับทรงชัยน้อยในอนาคตอาลีฟหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเซนติเมตรทรงชัยน้อยหนึ่งร้อยห้าสิบหกเซนติเมตรต่างกันยี่สิบเอ็ดเซนติเมตรอะเสียเปรียบในเรื่องความสูงแล้วก็ช่วงชกมหาศาลเลยนะครับถ้าเกิดขึ้นไป strawweight ทั้งคู่แล้วถ้าเกิดสมมติมีโอกาสไปเจอกันนี่แค่ยกตัวอย่างแค่คนเดียวนะถ้าทรงชัยน้อยจะไปเจอกับอาลีฟ นี่คือในกรณีถ้าเกิดศึก ONE Championship นะครับมี strawweight เป็นรุ่นเล็กสุดของฝ่ายชายอยู่นะนี่คือสิ่งที่ทรงชัยน้อยจะต้องเข้าใจแล้วก็ทำการบ้านถ้าเกิดจะลุ้นแชมป์ในอนาคต หรือปัญหาเหล่านี้อาจจะหมดไปก็ได้นะครับในเรื่องของความต่างน้ำหนักตัวก็ต้องมาลุ้นให้บอสชาตรีเปิด weight ใหม่ไปเลยนะครับให้มีการชิงแชมป์มวยชายในรุ่นอะตอมเวทพิกัดหนึ่งร้อยห้าปอนด์ไปจนถึงหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ขึ้นมาเป็นพิกัดใหม่ ซึ่งทรงชัยน้อยเคยทำพิกัดน้ำหนักในรุ่นนี้ได้ในไฟต์แรกนะครับ และค่าน้ำหนักของทรงชัยน้อยเนี่ยก็จะอยู่ในโซนค่า max ของรุ่นนะครับก็คือราวๆหนึ่งร้อยสิบสี่ถึงหนึ่งร้อยสิบห้าไม่เกินค่า max ถ้าเกิดรุ่นอะตอมเวทมีจริงนะครับก็จะไม่เสียเปรียบคู่ชกถ้าเป็นแบบนี้นะครับก็จะมีแชมป์ว่างในรุ่นใหม่นี้ขึ้นมานะครับก็ยังพอเปิดโอกาสกว้างให้นักมวยตัวเล็กๆเนี่ยได้มีโอกาสได้หยิบแชมป์บ้าง แล้วศึกวันเนี่ยก็จะสามารถหานักมวยมาเสริมในรุ่นนี้นะครับไปเรียกเซ็นสัญญาเข้ามาได้อีก ทั้งคนไทยแล้วก็คนต่างชาตินะครับให้มาลุ้นชิงแชมป์กันในวันใหญ่ได้หลายคนเลย สำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ